ไป
ฮะ ฮะนะเดี๋ยวเนาะจูดงฮะเนาะไอ้ยะอาโก
ไปกลับบ้านก่อนบ้านนี้
ไอ้ยะ
อึ๊บ อืมไป
ไป
ไปเลย กลับบ้านก่อนเด้อ พากลับบ้านก่อน โอ้เจะมาอยู่ดนเด้ไปข้างหน้าข้างหน้า เจะมาอยู่ดนเด้มันก็ร้ายแหละ อ่าเธอละหน่อยละหน่อยเดี๋ยวมันก็ร้ายเองมันแหละ อ่า
จากเลยเชื่อตาอะไรไต
สู้
ตาไตเจ้าไตเลยเจ้า
สวัสดี ตื่นนอนแล้วบ่เนี่ย
ตื่นแต่นอนแล้ว
ตื่นแต่นอน
ตื่นแต่นอน
คือยังง่วงอยู่สะดอก
นี่ความไม่นอนกลางคืนนี่มานอนมันไข่
อืม ใครแน่ล่ะตี้ อืมใครแน่แล้ว
มันก็ทอดลูก
คิดฮอดลูก บ่เป็นหยังมื้อนี้สิพาเมื่อล่ะเด้อเห็นบ่
เออ
มื้อนี้ทางบ่าวบุญสิพาเมื่อพาเจ้าเมื่อหาลูกล่ะเด้อ
เออ
เมื่อบ่ เมื่อบ่ ฮะ เมื่อเนาะดีใจบ่ ดีใจบ่
ดีใจ
เออ อ่าเมื่อกี้แพทย์หมอเพิ่นให้ไปยืนยามาแล้วบ่
เด้อ
อันนี้มันบ่
เออแม่นนะ
แล้วก็เจ้าหน่อยย่างไปหาท่านหมอเด้อว่าให้ท่านหมอเพิ่นให้ท่านหมอเพิ่นบอกวิธีกินเด้อ
เด้อ
เอาไปให้เพิ่นเลยอ่ะ
ได้จะบ่เลย
อืม
อำนำบ่
เดี๋ยวแพทย์หมอเพิ่นสิบอกวิธีกินเด้อ อ่า <laughs> โอ้ย น้องนางน้อยสบายดีน้องล่ะอ่า จักมื้อนะมานอนนี่เนาะ
สองมื้อสามมื้อ
สามมื้อเนาะ สิพากลับมาเด้อบาดนี้เด้อ อ่า <laughs> นั่งรถ ตู้เมื่อเนาะ
จื้อได้อยู่บ่
อืม
จื้อได้อยู่บ่
สบายดีนะสบายดีพี่อันป้าลุงแน่
สบายดี นมมือสบายดี สองข้างสองข้างได้บ่
หนูมือ
อืม
นมมือสองข้างได้บ่เออสบายดี
สบายดี
สบายดี อืม
กินข้าวแล้วบ่ กินข้าวแล้ว
อืม
จะโรยแล้วบ่
จะโดยแล้ว
จะโดนแล้ว
อืมจะจะโรยกับหยังมื้อนี้
จะโดย จะโดยกับ กับกับหน่อไม้
กับหน่อไม้
เอ้า
เอ้า
นี่ทำไมนี่นี่ทำไมนี่
อ่ามีแต่ตัวใดเฮาบ่ได้กิน
เออ
เออเออนั่ง
ตัวใดน่ะเอาไปถิ่มที่เด้ออย่ามันหกของเพิ่นเด้อเฮาสิได้กลับบ้านเด้เออๆๆ
เก็บยาบ่พอซื้อยา
เอาไปซื้อติมก็ได้เอาไปซื้อติม ให้ทางบารมบูเพิ่นแล่นเอายามากินพี่น้องเอ้ยเนาะให้แพทย์หมอเพิ่นแนะนำตื่ม
เจ็บอยู่บ่ยังเจ็บอยู่บ่ขาโอ้แข้งยังเจ็บอยู่บ่เจ็บอยู่
นี่
ยังเจ็บอยู่บ่แข้งเจ้า
เจ็บ
เจ็บเนาะ
<laughs>
คอยคอยเอาคอย
ว่าปินปัวเอาหั้นแหล้วเนาะเมื่อรักษาอยู่บ้านอยู่เฮาพี่น้อง
คอยอันเบิ่งเอา ถ่ายจักเทื่อแล้วมื้อนี้ถ่ายจักเทื่อแล้ว
ขนาด
แบบเจ้าอันเหี่ยวจักเทื่อแหละ
nhiều nhiều cho
สองเทื่อ <laughs> เออเอออันอันเดี๋ยวสิถามชื่อก่อนอันอันนี้อันบ่าวหยังอันนี้นี่นี่บ่าวหยัง
สองเทื่อแล้ว
เพิ่นเพิ่นเพิ่นชื่อหยังนี่
ชื่อชื่อหยัง นี่นี่ผู้นี้ชื่อหยัง
ผู้หล่อๆนี่ชื่อหยังนี่
ฮะ
ชื่อหยังไหนชื่อหยัง
นี่
อ่าชื่อข้อยนี่ชื่อหยัง
ชื่อเจ้านะ
แม่น
ชื่อเจ้านะจะชื่อเอาเว้ยเอาไป
เอาเบย
เอาเว้ยโอ้ชื่อเท่นะเอาเว้ยคือมาเฟียเนาะ
เอาเบยเอาไว้
อันนี้เด้อายังอายังนี่
บ่าวหยัง
นี่
งานบายังนี่
อันนี้ชื่อบ่าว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 อะไร
ข่อยนี่ชื่อหยังข่อยนี่
นี่ นี่บ่าวนี่บ่าวนี่
บ่าวประเจ
ปวดสมองเนี่ยเรา
ไม่เอาสะอีก
โอ้อันนั้นบ่าว
โอ้ยรุ่นน้ำลาวพี่น้องเอ้ยเนาะ
มาแม่อันก็จะบ่าวแล้วปะ
แล้วแล้วนี่พี่น้องบ่เจอกันจักเทื่อ
ฮะ
บ่าวจัน
มาจัน
อ่า
อืม
คอยนี่คอยนี่นี่บ่าวบ่าวบุญชื่อบ่นี่บ่าวบุญ
อันนี้
โดยบ่าวบุญ
อันนี้จะบาบุญ
เออบ่าวบุญ
อืม อันนี้บ่าวจันอันนี้บ่าวบ่าวเพิ่งเพิ่งตอด เอ้ยเนาะ
อืม
โทรทางอันอ่ามูลนิธิแล้วเนาะ
หน่วยกู้ภัย แม่นอายุเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้เมือเองสิให้หลานพาเมือ
โอ้
เพิ่นคาเวียก
เออ
จั่งใดเพิ่นมารับ
กลับบ้านมานี่เนาะกลับมาหาลูกวิเนาะ
อืม อ่าอืมอืม
อืม
อืมยิ้มเด้อดีใจ
อืม
อืมดีใจบ่สิได้เมื่อน่ะ
ดีใจ
อืม
อืม
โอ้ยพี่น้องแข็งแรงขึ้นหลาย
อ่า
เนาะ
เมื่อคืนหัวบ่อ่าอ่าเมื่ออยู่เรือนอยู่ซานเราบัดนี้เนาะดีมีเลือดมียางเต็มกระโตแล้วบาดนี้แข็งแรงแล้วอ่าบ่ได้เมื่อยติเมื่อยอยู่บ่
บ่เมื่อยทะเลบ่
ฮะ
บ่เมื่อยทะเลบ่
บ่เมื่อยปลื้อ
เออบ่เมื่อยเนาะ
บ่เมื่อยเนาะ
โอเคเนาะเยี่ยมเยี่ยมเนาะ
อืม
อ่าเซาแล้วบาดนี้เนาะมาอยู่เรือนอยู่ซานพี่น้องอะเนาะถ้าสิให้ย่างคือปกตินี่ยากแล้วพี่น้องอะเนาะนี่ก็เราก็ช่วยให้เพิ่นไคกว่าเก่าหลายเนาะเติม
นี่อันมุนนั่นขึ้นมาอีกอยู่ให้เรา
อืม
ลอยถ่าพูดไปเลย
อืม
เออเออเอาขึ้นอีกโอเค
<laughs>
เตรียมตัว
อืม
เก็บเสื้อเก็บผ้าเบิดแล้วบ่ปะแต่แม่ลงไปเก็บเอาอันมันเบิด
อ่าเก็บเครื่องเก็บของ
ถ้วยบวง เนาะเอาโทรศัพท์โทรศัพท์แนวอยู่แนวกินเอาให้เบิดเนาะสนายเพิ่นมารับสนายเพิ่นมาอุ้มเอาเด้อ
นั่งรถแอร์เย็นเมื่อ
เออ
อ่าแล้วโม่ไปซื้ออันยาเพิ่มก่อน
โดย
ยาบำรุงหลักๆแล้วก็ต้องเราและพึ่งตัวเองบัดนี้ช่วยตัวเองเนาะกินบำรุงแนวแซ่บ
มาแล้วแลมโบ้ไปให้หมอบ่เนี่ยให้หมอ
มาเว้าเช้าแรง
เช้าแลงเนาะอย่างละเม็ดเนาะโอเค
เลย ท่านหมอเขียนให้หมดแล้ว
อ่า
ยันบ่จิว
อืมมียากินเนาะมันสำเร็จเนาะ
เลย
อ่าโอเคเช้าแลงมีแต่รอท่ารถเด้อจักหน่อยเด้อ
เลย
บ่าวบุญก็ไปบอกขอบแพทย์หมอเพิ่นแล้ว
เลย
<laughs> เออ
แล้วจึงอุ้มนะ
อืม
หรือว่าโย่ใส่ล้อ
อืม
เลยอยู่ใช่หล่อเลยอยู่หล่อหลายเมียนขึ้นหมอ
อืม
แล้วจึงโย่ใส่ล้อลงไป
อาบน้ำแล้วไหมนะเจ้าเนาะ
อาบน้ำละฮ้อน
อ่าดีแล้วนั่งรถเมื่อยจะได้เย็นๆอืม
เกือบค่ำพุ่นแหล้วฮอดก็ได้
เพื่อนจะโทนมาเป็นอาวุธ
อ่า
ประมาณบ่ายสองบ่ายสามโมงพุ่นแหละสิฮอด
แม่
เออเอาไปคืนเพิ่นแนวใดนั่นน่ะ
เลย เพิ่นช่วยเขาให้เลย
เอาเอาเอาเมื่อเด้อเอาเ
ในหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเนาะ
อืม
ดีใจที่ได้กลับบ้าน
เนาะโอเค
อืม
เปล่งปลั่งขึ้นอยู่กับการกินเด้อบัด
บ้าน เจ้าจื่อบ้านเจ้าของว่าบ้านเจ้าบ้านหยัง
บ้านคอยนะ
บ้านเจ้าบ้านหยัง
บ้าน
บ้านหยัง
บ้านหยังบ้านเจ้าน่ะเจ้าอยู่บ้านใด
<laughs> แล้วปาดนี่เนาะเมืองเซโปนน่ะบ้านหยัง
เมืองเซโปนเมืองเซโปนเถอะจะบ้านไป
อืม
จักบ้านไปเลย
บ้านแก้งจองแม่นบ่บ้านเจ้า
เออบ้านแกงบ้านแกงจอก
เออบ้านแก้งจองบ้านเจ้าเด้อ
เออ
อ่ากลับเมื่อบ้านแล้วบัด <laughs> มันบ่ค่อยได้จื้อปานใดเนาะเอาถ้าทางบุญเองก็สิได้ส่งส่งแม่น้องวิเพิ่นพี่น้องส่วนงบประมาณก็เหลือนำบุญยังอยู่หกล้านสามแสนพี่น้องเอ้ยเนาะแจ้งพี่แจ้งน้องว่านี่อ่าเจ็ดล้านแปดเนาะก็ทางแม่ทวรัตน์เพิ่นก็หักให้ค่าน้ำมันน้ำมันมาบุญหนึ่งล้านพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่ออ่าเดินทางขึ้นเซโปนพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ให้ทางบานุโบเพิ่นห้าแสนว่านี่เหลืออยู่หกล้านสามเนาะ
ทำบ่าวจันยังเหลืออยู่ห้าแสน
อืม
เนาะ
หกล้านสามก็เราไปหักค่ารถอีกเนาะก็สิเหลือประมาณห้าล้านปลายเนาะแล้วก็สิบริหารจัดการเบิ่งพี่น้องเอ้ยซื้อหยังให้เพิ่นก็ขอให้พี่น้องสามารถคอมเมนต์มาบอกกับบุญได้เด้อพี่น้องเด้อเนาะขอความคิดเห็นเนาะสำหรับแม่น้องวิเพิ่นเนาะคอมเมนต์ผู้ละหนึ่งคอมเมนต์พี่น้องเอ้ยเนาะสิซื้อหยังให้เพิ่นแหน่แล้วบุญก็สิเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งมาฮอดเรือนฮอดซานลาวก็อ่ามีเงินเหลือประมาณเท่าใดก็สิได้ซื้อนะยังเรายังบ่มี
แนวกินใส่ตู้เย็นไว้ตู้เย็นก็มีแหละ
ส่วนหลายเป็นหม้อหุงข้าวข้าวเจ้าให้เรากินเนาะ
ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าข้าวเหนียวน้ำกินน้ำดื่ม
อืม หลักๆข้าว
หญ้าหาหุ่นนี่เนาะ
อืม
เนาะไข่นมแต่ว่าเป็นพวกนมพวกหยังนี่ยันบ่แพ้พวกหลานเนาะ
อืม
เอ่อพอลูกแลมโบ้ก็สองก็น้องวิอีกสามนี่เนาะเป็นห้าเลยเด็กน้อย
<laughs>
<laughs> ยันแต่บ่แพ้เด็กน้อยแหละ
อืม
เนาะมีแต่กำซับนำนั่นแหละซุมเฮาก็ซื้อไว้แล้วก็เอาไว้ให้แม่เนาะกินอยู่แต่ว่าเอาต้องให้แม่ก่อน
เออ
อืมเดี๋ยวสิบอกพวกเพิ่นนำ
อืม
เป็นจั่งซั้นพี่น้อง หลักๆก็เป็นพวกแพมเพิร์ส สิคัดสรรเอาเฉพาะแนวจำเป็นในโตของเรานะ
โดย
อืมผ้าแพร แนวเช็ด เพราะว่าเมื่อเพื่อนเรานั่นโอ้พี่น้องเนาะกินแต่เขา กินขี้กินเหนียว
อืม
ก็สิแนะนำพวกกำกับอันนี้นำเนาะ กับความสะอาดนี้ ไปบ่เป็นก็ โตบ่มินไผอยู่เนาะ
โดย
เอ้ไปบ่เป็นโตมินไผสิอยากเบิ่งบ่เนาะ
อืม
อืม
อืม เออแต่เราก็ตอบสนองเบิดเนาะมื้อนี้
โดย
เว้าเก่งยิ้ม อืมใส่สี่ถุงเลยพี่น้องเนาะ เอ่อต่อจากนี้ก็มีแต่ บำรุงเอาแพทย์หมอเพิ่นบอก หลักๆก็คือการอยู่การกิน จัดสรรหาแนวที่ว่ามันครบห้าหมู่และให้เลา
อืม
อืมเพราะว่าโรคตัวนี้สิใช้เลือดหลายบ่ได้
โดย
มันต้องบำรุง ทาง สารอาหารทางกินเนาะ
แม่น
เอ่อ สี่ถุงแล้วก็โอ้ยเพียงพอแล้วพี่น้องเนาะ
อืม
เลือดยาง มอบทุนให้ละสี่ถุงละ
อืม ต่อเอาได้บัดนี้ติ
อืมเอา
ต่อเอาบำรุงเอา
พี่น้องเอ้ย มีแต่อาจารย์ก็สิท่าทางอันกู้ภัยเพิ่นมาก่อนสักครู่เนาะ
โดย
เดี๋ยวจังขึ้นส่งขึ้นรถนำกันเนาะ กลับบ้านเฮามื้อนี้ สู้ๆ โอ้โอเค เนาะสู้ๆสู้ๆ
สู้ๆสู้ๆอ่า
สู้สู้
สู้
สู้สู้
ๆอ่าสู้ๆ <laughs> อ่าสู้ๆอืม น้องนางเสื้อผ้าเก็บแล้วเบิดแล้วบ่ เรียบร้อยเนาะ บอกพี่น้องแล้วบ่ พี่น้องบอกเพิ่นเด้อจังได๋เพิ่นเพิ่นสิมาเยี่ยมเจ้าอยู่เด้อ บอกกลับบ้านก่อน <laughs> อืม เรามีแต่รอรถหน่วยกู้ภัยมาแล้วก็ขึ้นรถหน่วยกู้ภัย รอรถหน่วยกู้ภัยมารับเลยเป็นยังไงเนาะ หาเข้าห้องน้ำห้องในถ่าเด้อ <laughs> กินนม <laughs> เอายังไงกินแล้วกินเบิดเนาะ โรติเนาะ แพมเพิร์สยังหลายบ่เอาเมื่อ ฮะ ยังสองบ่เออเดี๋ยวไปซื้ออยู่เซโปนก็ได้ ซื้อถุงใหญ่ไว้ให้เราเลยบัดนี้ แซ่บตุยจุด <laughs> กินบ่ได้กินแต่ว่ามันขึ้นยากขึ้นเนาะ
แซ่บนะ
แซ่บบ่
บอก
แซ่บเนาะ เมื่อกินลูกแห้งแซ่บแล้ว
อืม เราไม่สมัครเป็นอะไรตัวเอง
อะไรบ้างบอลระบบ
โอ้ยามเลยลงยามเลยสั่ง
มาแล้วบ่ มาแล้ว
เนาะ
ไปเลยเนาะ ไปแล้วโบ
อยู่เอาวันละนี่
อุ้มเอาเอ้ย
อุ้มเด้อ
เครื่องคองเด้อน้องอ่าเอ้ยเครื่องคอง ไป
ฮะฮะนะเดี๋ยวเนาะจูดงให้เนาะ ไอ้ยะอาโก
ไปกลับบ้านก่อนบ้านนี้
ไอ้ยะ
อึ๊บ ไป ไปเลย กลับบ้านก่อนเด้อ พากลับบ้านก่อน อืมไปไป ระวังหัวเด้อ
บันฮะ
กลับบ้านก่อนเด้อทานหมอเด้อ ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆ ไปกันนึงไอเด้อขอบใจขอบใจ โดย ไปพี่น้องไป เอาขึ้นเตียงเลยบ่ ไปจะค้นมือนี่สาม
สามสาว
สามสาวอ๋อ สบายดีสบายดีน้อง เอาแพ้แพ้
เออ
แล้วบอกเอาแพ้ ไปขึ้นรถเซโปน ฮึบ ไป
ไปฝากทางนั่นบัดนี้
น้องรถ
ยากเพิ่นก่อน เวลา นั่งข้างๆเนาะ
เลย
คันเมื่อยเราบอกเด้อ เขาจะใส่ออกซีให้
ถ้าเมื่อย เลย
โซเฟอร์เขามีแอร์ก็ได้มา
เอ่อเอาไว้นาก็ได้เอาไว้นาผม เอาไปทางนั้นมันจะหมดก็หมดเกะกะเออ
ต้องพึ่งเอธรรมชาติ
อืม
เนาะ
ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์เอาเสื้อเถ่ามานี่
<laughs> หยิกคิ้วอีกเลย
อ่าจะแข็งแรงไว
เออ
อืม
เอออันนี้รถต้นฉบับเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ต้นฉบับรุ่น
เนาะ รุ่นบุกเบิกรถคันนี้
ต้นฉบับบุกเบิก
คันแรกเลย
คันแรก
อืม เป็นอะไรผ่านมาเนี่ยเด้นี่เนาะ
อืม
เอ่อเหตุไล่เหตุด่วน
<laughs>
ใช่
หาแล้วโบยังบ่เบิดอยู่บ่พูดเอาข้าง
เออ
หลายเนาะ
มันยัง
โอ้เจ้ามาอยู่ดนเด้ไปข้างหน้าข้างหน้าเจ้ามาอยู่ดนเด้มันก็หลายแหละ
เอาหลายแท้เนาะ
อ่าเทื่อละหน่อยละหน่อยเดี๋ยวมันก็หลายเองมันแหละ
เออ
น้องเป็นอัน บ่พอคันซื้อตื้มนะ
อ่า
อืม มีแต่ซุมเจ้านั่งข้างๆนี้สามคน
อ่า
เนาะ
นั่งเฮียง
ไป
แยกกัน
สามคนเนาะ
ถามเพิ่นเด้อเวลาอยู่แถวกลางทางเพิ่นเมื่อยแล้วเพิ่นสิใส่ออกซิให้แต่เบิ่งคือสิบ่เมื่อยดอกพี่น้องเบิ่งเลย
เลย เป็นหยังมื้อนั้น
เลย
ยิ้มเปื่อยๆอยู่
แต่มื้อนั้นเรายังบ่ได้
เลย
อ่า
ใส่เลือดใส่ยางยังมายังบ่ได้ใส่เด้คนนี้
อืม
เนาะ
อืม
นับเปรียงเนี่ยจะเปรีย เปรียกมวยเลย
เฮาเดี๋ยวมีแต่เฮาขอขอเบอร์เจ้าเนี่ยเพื่อเอ่อสิเฮายากเฮาสิแล่นตามก้นนั่นแหละ
ศูนย์สองศูนย์
กดให้เฮาแหน่ ยังยังโทรหากัน
ตามตามก้นกันนี่แหละ
อืม
ตามคอยเมื่อ เนาะ <laughs> แต่อาโยชน์นี่ว่าบ่ค่อยชื่ออาโยชน์นี่ ต
<laughs>
เอาครับใช่
อกใช่ป้าโตไล่หลังก็บ่ทัน
เออ เออ <laughs>
มีสองเบอร์
ใช่ใช่
โดยๆเบอร์ตัวนี้เนาะโอเคโอเคโอเคมีอยู่
ใช่เออใช่
ไปสันเนาะเพื่อบ่เป็นการอันนั้นพี่น้องเพื่อการการเสียเวลา
โดย
ทางอันน้องๆเพิ่นให้น้องๆเพิ่นพา อ่าเมื่อส่งมื้อนี้เนาะ
เลย
กลับบ้านกันไป เนาะ
จากเลย
สู้ๆ
เชื่อตาอะไรใส่
สู้ๆ
ตาใส่เจ้าหน้าที่เลยเจ้า
สู้
มีแฮงแล้ว
เออตาใส่
ๆมีแฮง
เออ
อ่า
แล้วเนาะมีแต่บำรุงเอาบัดนี้
เลย
อ่า
สี่ถุงได้เลือดก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
เอ่อมีแต่การอยู่การกินเท่านั้นเนาะอ่าถ่ายรูปแน่ถ่ายรูปแน่
เดี๋ยวช่างละ ช่างละ อ่า
เด้อหนึ่งสอง
อ่า <laughs>
อ่าโอเคทางน้อง
เดี๋ยวช่าง
โอเค
น้อยเพิ่นกับ
ละช่าง
เอามา
ป้างอน
เลย
อืม
เดี๋ยวพอกันอยู่เซโปนเนาะ
พอกันอยู่เพื่อนเด้อ
ทั้งน้องๆกินข้าวกินน้ำเบิดแล้วบ่
ยังยัง
ยังอยู่แล้ว
เดี๋ยวถ้าถ้ามันกลับมาแล้วจึงกินกัน
อ๋อหายังห้องท้องเด้อพี่น้องเอ้ยไปสิกลับไปกลับมา
เดี๋ยว เดี๋ยวสิแวะใส่น้ำมันอยู่
โดยโดยโดยโอเค
ไปเซเว่นแวะเซเว่นอยู่เซโน
โดย อ๋อโอเค
อ๋อโดยแม่นแม่นแหละเนาะ
เออ
ไปสะเฮาตามหลังไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไป โอเค
โอเค
เดินทางปลอดภัยพี่น้องตามหลังกันสบายดีสบายดี
สบายดี
เออ
ก็พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะฮอดแต่จัง
แปดสองสี่สี่
อ่าอ่าน้ำเมืองน้ำมันน้องเพิ่นจังสิเอาให้น้ำหลัง
โดย
มูลนิธิตัวต้นกำเนิดได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะรถตัวนี้เนี่ย
โดย
รุ่นบุกเบิก
บุญบุกเบิกตอนทำอิฐ
สี่อันแปดสองซีซี
อ่า
เอ่อถือว่าผ่านมาหลาย
<laughs> ไปสาเฮาพี่น้องกันเนาะเดี๋ยวเดินทางก่อนทางบุญเองกับพี่น้องกันเนาะพบ อี พี ต่อไปพี่น้องเนาะ อี พี นี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณขอบใจเนาะทั้งทานหมอเพิ่นพี่น้องกันเนาะอยู่ทางโรงหมอ แขวงสะหวันนะเขตที่ได้ดูแลแม่น้องวิเป็นอย่างดีเนาะทั้งแพทย์ทั้งหมอเพิ่นก็ได้พี่น้องหาเลือดหาย่างให้เนาะแล้วก็ขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอบใจเนาะทาง อ่าผู้ใหญ่ใจบุญเนาะแม่ทะวันรัตน์พี่น้องเอ้ยเนาะ แม่ทะวันรัตน์พอวันดี จันทมารีพี่น้องแล้วก็แม่บรรทมเนาะแล้วก็ทางผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณทางแม่มุ้ยเนาะแล้วก็ขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจบุญทางช่องเบาเสียงเนาะเบาบุญมันปาอาจารย์ลาวพี่น้องแล้วก็หลายๆท่านเนาะที่ได้สมทบ ร่วมกันเข้ามาเนาะก็ขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอบใจเนาะมื้อนี้ทางบุญเองก็สิได้นำพาทางแม่นางวิกลับบ้านเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็ขอให้ ผู้ใหญ่ใจบุญเนาะที่สดที่ช่วย เนาะ ในการรักษาปิ่นปัวของแม่น้องวิเพิ่นเนาะก็ขอให้ได้บุญได้กุศลได้หลายเด้อเนาะขอให้ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะช่วยคนเจ็บคนป่วยคนทุกข์คนยากพี่น้องให้ได้บุญได้กุศลได้หลายเนาะไปสาทางบุญก็จะได้แนะนำเอ่อได้ตามนำ รถหน่วยกู้ภัยเนาะ ไปฮอดเซโปนเฮือนแม่น้องวินำกันเนาะ สิฮอดจักโมงนั้นเดี๋ยวติดตามชมกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสบายดีเบิดสุขุสุคนสามบกสามเคยไป
โอ้ยสบายดี
สบายดีไปพี่น้องเอ้ย